สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะอ่าวันนี้อ่ามาสำหรับท่านที่สนใจเนาะอยากเข้ามาเรียนนะคะ ก็มาเรียนนะคะ สามพันเก้าร้อย มาได้เรียนด้วยสองสูตรเรียนได้สองคนนะคะอ่านะคะเราก็จะสอนทุกขั้นตอนนะคะนี่ค่ะ อันนี้ฝีมือนักเรียนเนาะนี่นะคะเนี่ยแป้งสองหม้อนะลูกเนาะอ่าต้นทุนเท่าไหร่นะสี่สิบบาทนะคะอ่าวันนี้ลูกศิษย์มาเรียนนะคะนี่นะคะอ่าวันนี้เราจะมาสอน อ่าสอนเรียนสอนหยอดเนาะดูแป้งฟูนะคะ แป้งฟูสวย นี่ฝีมือนักเรียนใหม่ยังไม่ค่อยเก่ง <laughs> อีกหน่อยก็จะเก่งไปนะคะสอนทุกขั้นตอนนะคะ สอนหยอดสอนเช็ดเตาสอนปรับไฟเนาะอ่าวันนี้ลูกศิษย์มาเรียนลูกมาจากไหนนะลูก
จาก แยกแครายค่ะ
แยกไคลายเนาะจะไปขายที่แคนาดาด้วยเลยนะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะเนี่ยน้องเข้ามาเรียนเนาะเตรียมตัวจะไปเดินทางไปขายที่ต่างประเทศที่นู่นก็ขายดีขายแพงด้วยเนาะอืม จ้ะ อ่านะคะก็มาสอนหยอดนี่นะอ่า อ่าสอนหยอดทุกขั้นตอนอ่าประคองขึ้นมาแบบนี้นะคะอ่า อ่านี่นะฝีมือนักเรียนล้วนๆเลยนะคะเนี่ยนะแป้งต้นทุนสี่สิบบาทนะคะแป้งหม้อละยี่สิบบาทถ้าถ้าเป็นเมืองไทยถ้าเป็นเมืองนอกก็จะแพงกว่านี้นะคะอ่า แป้งฟูสวยแบบนี้นะคะมาเรียนได้สองสูตรสองคนแป้งสดแล้วก็แป้งหมักนะคะ ค่ะสามพันเก้าร้อยมาเรียนได้สองสูตรสองคนเปิดบ้านสอนให้โล่งๆนะคะปลอดภัยนะคะไม่แออัดนะคะไม่อันตรายเนาะจ้ะ นี่ แป้งอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ หอมวานิลา
หอมแล้วก็นุ่มเนาะ นะนุ่มฟูหอมแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะต้นทุนถูกนะคะแป้ง หม้อละยี่สิบบาทนี่นะคะทำได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ชิ้นโดยประมาณเนาะนี่ค่ะ แต่คุมไฟได้ดีก็สวยๆอย่างน้องก็ต้องสั่งไฟฟ้าแล้วนะคะแต่ไฟฟ้ามันจะสวยทุกชิ้นมันจะไม่มีด่างมีดำนะคะแป้งเราก็จะนุ่มนะคะนี่นะคะ นะคะแป้งนุ่มฟูนะคะนุ่มฟูแบบนี้นะคะนี่นะคะแป้งจะนุ่มฟูนะคะ เนี่ยถ้าไฟฟ้าจะไม่มีด่างมีดำเนาะเตาแก๊สเราก็ต้องปรับอัตโนมือไฟฟ้ามันจะอัตโนมัตินะคะนี่ค่ะนี่ฝีมือถือว่าโอเคเลยใช้ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย นะไปฝึกอีกนิดนึงก็ขายได้เลยนะคะนี่นะคะสอนทุกขั้นตอนนะคะสอนหมักแป้งทั้งแป้งสดแป้งหมักนะคะช่วงนี้มีโปรโมชั่นเนาะมาเรียนได้สองสูตรแล้วก็สองคนนะคะค่ะ ใครสนใจมีอาชีพติดตัวก็ทักเข้ามานะคะ เปิดสอนที่หมู่บ้านทันทวัฒน์ห้าซอยวัชรพลท่าแรงบางเขนกทมนะคะ ค่ะนัดล่วงหน้าวันหนึ่งก่อนเข้ามานะคะติดตาม ผลงานได้ทาง YouTube เพจขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ อ่าขนมทองถนอมมิตรนะคะนี่เราจะสอนเช็ดเตาสอนทุกขั้นตอนนะคะสอนใส่ไส้ด้วยนะคะสอนหยอดสอนปรับไฟใส่ไส้นะคะ มีทั้งเตาแก๊สและไฟฟ้านะคะอ่าหยอดแบบนี้เลยนะคะทัพพีเดียวทัพพีเดียวเนาะนี่นะคะ นี่แป้งหม้อนี้ก็สองทัพพีก็ได้ทุนคืนแล้วนะคะยี่สิบบาทนะคะ นี่เออหยอดแบบนี้นี่เก่งแล้วเห็นไหมนี่ อ่านี่ใหม่ๆก็ยังไม่ได้นะนี่เริ่มเก่งนะเห็นไหมแป๊บเดียวเองนะคะอ่ายังไม่ถึงสองชั่วโมงเลยเก่งละนะคะ อ่า หยอดหมุนเข้าหาตัวอ่าอย่างนี้นะคะนี่ปิดฝาทันทีนะคะขนมเรานุ่มเพราะว่าไอ้น้ำนะคะถ้าปิดฝาช้าหน้ามันจะแห้งจะด้านนะคะทีนี้จะสอนเทคนิคทุกอย่างเลยนะคะ อ่านะคะอ่าหยอดแบบนี้นะคะปิดฝาทันทีไหมถ้าแป้งเราฟูดีเราไม่ต้องเติมนะบางวันได้ถึงสามสิบห้าชิ้นเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวดูซิ อ่าเนี่ยฟูนะคะนี่นะคะอ่าเราก็ดูสีเนาะสีแบบนี้ยังไม่ได้นะคะนี่นะคะ สนใจเข้ามานะคะ โทรศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า สี่ สอง สี่ หก หนึ่งเนาะค่ะดูตามเพจนะคะ YouTube นะคะขนมถังทองถนอมมิตรนะคะค่ะสนใจทักเข้ามานะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ